สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็ได้ไปธุระต่างจังหวัดครับ ได้นั่งเครื่องบินคันแรกครับ จะไปจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จากดอนเมืองไปร้อยเอ็ด นี่ก็มาถึงแล้วครับ เราก็เข้าไปในช่องเก้าเบเก้าครับ สิไปเช็กอิน เช็กอินเพื่อจะไปที่ เว้าง่ายง่ายคือว่าชานชาลาเนาะทุกคนเนาะ ตามประสาบ้านบ้านเรา เดี๋ยวก็เช็กอินก่อนครับ เดี๋ยวเอาตั๋วว่าเราสิได้ไปชานชาลาที่เท่าใดครับ ไปได้ตั๋วแล้วครับ ไปชานชาลาที่เท่าใดน้อ ห้าสิบห้า ไปที่ชานชาลาห้าสิบห้าครับ ย่างนี่ก็ไปผ่านการตรวจสัมภาระก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นพาไปก็ไปล่ะวะ บ่เคยมาเนาะครับ ก็ย่างไปผ่านจุดตรวจสัมภาระ ก็เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายภาพนะครับ ก็ ก็ขออนุญาตถ่ายได้ส่ำเราถ่ายได้ เดี๋ยวมันผิดกฎเพิ่น จากตรวจสัมภาระแล้วแล้วเราก็สิย่างไปตัวต่อไปชานชาลานะครับ ก็ไปเพิ่นเราได้ชานชาลาที่เท่าใดเราก็ไป นี่ครับ ก็เดินตามไป ขี้คร้านย่างก็ขี่บันไดเลื่อน กับย่างก็ไกลเติบอยู่ครับ โอ้ สนามบินใหญ่แรงครับ แต่ว่าอากาศดี แอร์เย็นสบาย เดินชิลชิล เว้าง่ายง่ายภาษาบ้านบ้านเนาะครับเนาะทุกคน ก็เบิ่งไปพร้อมพร้อมกันนะครับ เพราะผมก็บ่เคยมาจักเทื่อ ผมก็บ่เคยขึ้นเครื่องบินจักเทื่อ ก็ตื่นเต้น นี่ครับ ย่างไปตามลูกศรนะครับ ชานชาลาที่ห้าสิบห้า ไป ย่างต่อ พี่น้อง ก็ไปตามลูกศรเพิ่นชี้ล่ะครับ ไปเรื่อยเรื่อย โอ้ ตื่นเต้นครับ มาขึ้นครั้งแรก บ่รู้ว่าเช็กอินจั่งใด นี่ครับ นี่ลานสนามบินบ่เคยเห็นจักเทื่อครับ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ มีแต่ผ่านซื่อซื่อ บรรยากาศข้างในก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะทุกคน นี่ก็ย่างตามเพิ่นไปแล้วครับ นี่เป็นเครื่องบินจำลอง อยู่ที่ดอนเมือง ครับนี่ก็ย่างไปแบบว่าเป็นชานชาลาล่ะครับนี่ก็เป็นเครื่องบินจำลองเพิ่นเฮ็ดไว้โชว์ อืม เนี่ยย่างต่อครับในชานชาลาที่ห้าสิบห้า ก็เป็นชานชาลาหมายถึงว่าเปรียบเทียบกับรถโดยสารก็ คือชานชาลานั่นล่ะครับเราก็ไปนั่งท่าคือกันล่ะครับแต่ว่ามันก็คนละฟีล ก็นั่งท่า รอเวลา เช็กอินขึ้นเครื่อง ว่าชื่ออิหยังตรงบ่จั่งซี้บ่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ ผู้โดยสารก็นั่งเต็มเป็นรอบเป็นรอบครับ เดี๋ยวไปเข้าแถว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาจะขึ้นเครื่องแล้ว อ่านี่นะครับเราก็มาเช็กอินขึ้นเครื่อง เช็กชื่อเช็กหยังขึ้นเครื่อง ว่ามันจะตรงกันบ่ครับ อ่าเรียบร้อยผ่านไปแล้วก็เดิน ผ่านประตูนี่เป็นทาง ทางไปขึ้นเครื่องครับ โอ้เฮ็ดดีแรงครับ แอร์เย็นสบายย่างสบายสบาย คนละฟีลเลยเนาะกับรถโดยสาร เอ่อเครื่องบินที่เราจะไปครับ คนละฟีลเลยกับ โดยสาร อาครับเข้าไปแล้วครับ เคยมาจักเทื่อ รอ อ่าขึ้นเครื่องแล้วครับนี่เครื่องบิน เข้าประตูเครื่องบินแล้วโอ้ตื่นเต้นแรงพี่น้องเอ้ยบ่เคยไปจักเทื่อ เป็นจั่งใดน้อ รอดบ่รอดน้อ นี่ครับก็เข้ามาภายในเครื่องบิน ก็เป็นประมาณนี้เนาะ มันก็ คือกันคล้ายคล้ายกับรถโดยสารรถทัวร์ล่ะครับ แต่ว่ามันก็ ใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันครับ มันสิมีหมายเลขบอกอยู่
แถวที่สอง แถวที่สอง เอฟ ค่ะ แถวที่เท่าไหร่คะ แถวที่สอง เอฟ ค่ะ อยู่หน้าต่างค่ะ
อาได้ที่นั่งแล้วเจอที่นั่งแล้ว
Case trolley bag must be placed in the overhead compartments and small carry-on items such as laptop cases and handbags are
Case and trolley bags must be placed in the overhead compartments and small carry-on
ครับ
to be
items such as laptop
ได้ที่นั่งแล้วเราก็เตรียม
placed under the seat
cases and
ตัว
in front of you,
รัดเข็มขัดให้
handbags are to be placed under the
except passengers
เรียบร้อย
seat in front of you,
seated at row one.
except passengers seated at row one.
เตรียมตัวบิน ช่วงนี้ช่วงระทึกตื่นเต้นแฮงครับ นี่ตอนนี้ก็เครื่องบินบินแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนท้องฟ้าสดใส โอ้ บรรยากาศฟิลบ่เคยขึ้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศแอร์ใน ห้องโดยสารเครื่องบินครับ แอร์เย็นฉ่ำ นี่เป็นภาพถ่ายข้างด้านด้านล่างครับ ตอนสิลงครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ลงถึงพื้นเรียบร้อยครับ เราก็ เดินไปที่ชานชาลา ครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกัน